สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ฮักจุผู้จุคนครับ อยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ ตอนวันนี้นะครับ ผมมีเวลาทำคลิปสาระดีๆ มาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ นี่ก็เป็นสวนพริกของผมทั้งหมดนะครับ ประมาณ 5 ไร่ 6 ไร่นี่ครับ ผมปลูกในแปลงนาครับ มาดูวิธีหื้อน้ำแปลงพริกของผมนะครับ ผมใจ๊วิธีหื้อน้ำแบบเทปน้ำพุ่งนะครับ ตี้หันอยู่นี่ก็เป็นน้ำพุ่งสลังสลังสลังอย่างนี้นะครับ ทั้งสวนเลยนะครับ ผมจะหื้อเทปน้ำพุ่งจี้นะครับ เทปน้ำพุ่งผมก็ใจ๊อยู่สองแบบนะครับ ตัวนี้เป็นแบบสามรูนะครับ พ่อแม่พี่น้องหันครับ เดี๋ยวผมจะบอกอย่างละเอียดเลยนะครับ วิธีติดตั้งเทปน้ำพุ่งนะครับ ว่าเนี่ยจะไดจะไดจะไดนะครับ นะครับ ไปผ่อสวนพริกของผมก่อนนะครับ นี่ครับ ผ่อน้ำพุ่งสลังสลังจี้นะครับ เขาก็เปิดเป็นจุดเป็นจุดไปครับ พ่อแม่พี่น้องครับ เปิดเป็นจุดเป็นจุดไปนะครับ เขาก็จะเปิดให้ตอนเช้าตอนเย็นนะครับ น้ำเทปน้ำพุ่งนะครับ มาสวนพริกครับ นี่ก็ต่อไปเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ผ่อเทปน้ำพุ่งก็สีดำๆ จี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ไปดูกันนะครับว่าผมต่อจะไดนะครับ ผมจะอธิบายอย่างละเอียดนะครับ พร้อมบอกเทปน้ำพุ่งที่ผมใจ๊ด้วยนะครับ พ่อแม่พี่น้องก็ดูคลิปให้จบนะครับ เพื่อเป็นสาระจะได้นำไปประกอบกับแปลงของพ่อแม่พี่น้องนะครับ ไปปรับปรุงนะครับ ไปนั่นนะครับ ไปประยุกต์ได้นะครับ ครับ ผ่อน้ำออกสลังสลังครับ นี่ครับ นะครับ มาดูวิธีต่อนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นท่อเมนนะครับ ท่อเมนวิ่งจากปั๊มมานะครับ นี่ครับ ปั๊มผมใจ๊ปั๊ม 2 นิ้ว 2 แรงนะครับ นี่ครับ จากสวนพุ้นมานะครับ 2 นิ้ว 2 แรง แล้วก็วิ่งมานะครับ นี่ครับ นี่เป็นจุดเป็นจุด นั่นเป็นเทปน้ำพุ่งหมดนะครับ เทปน้ำพุ่งนะครับ ผมก็ต่อสายลงไปจี้นะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นหนึ่งจุดนะครับ เราต่อสายวิ่งไป ตรงนี้จะใจ๊แบบสามรูนะครับ หกหุนแบบสามรูครับ เทปน้ำพุ่งของผมนะครับ นำมาผ่อครับ ตัวนี้หกหุนนะครับ ออกแบบสามรูครับ ก็จะมีสายท่อเมนนะครับ ท่อเมนวิ่งมาจี้ครับ ท่อเมนก็เป็นท่อ 2 นิ้วนะครับ แล้วผมก็จะมีประตูน้ำนะครับ หรือว่าบอลวาล์วนะครับ ตัวนี้ผมแบ่งเป็นสี่ทางนะครับ สองทางครับ ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ซื้อท่อต่อสี่ทาง 2 นิ้ว ลดหกหุนนะครับ นี่เราก็มาลดหกหุนจี้นะครับ แล้วเอามาใส่กับ เทปน้ำปุ่งนะครับ แบบหกหุนครับ ตัวนี้เป็นแบบหกหุน 3 รูนะครับ ครับ พอ นี่หดไปเรียบร้อยแล้วครับ หดไปเรียบร้อยแล้วก็จะนี่ครับ พอปุ้นครับ ปุ้นเปิดอยู่ 4 เส้นนะครับ ความแฮงของน้ำนะครับ บางคนบอกว่า ถามว่าเปิดกี่นาที มันก็อยู่ที่เฮาจะเอาชุ่มว่านะครับ เอาเปียะว่านะครับ เอาดินจุ่มว่าครับ นี่ครับ ระบบที่ผมใจ๊นะครับ ผมจะบ่ติดกาวนะครับ ผมจะใจ๊น็อตยิงจี้นะครับ ใจ๊น็อตยิงจี้นะครับ นี่ครับ ใจ๊น็อตยิงจี้ นี่ครับ เวลาเฮารื้อถอนนะครับ จะได้ง่ายครับ นี่ก็เป็นบอลวาล์วนะครับ นี่ครับ อ่ะ มาดูความห่างระหว่างจุดครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ความห่างระหว่างจุดนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะแยกไปแหมปุ้นแหมเส้นหนึ่งนะครับ เรามาดูความห่างระหว่างจุดนะครับ นี่ครับ พอครับ จากจุดนี้นะครับ จากเส้นนี้จุดนี้ ไปหาจุดหน้านั่นนะครับ ความห่างระหว่างเส้นนะครับ ระหว่างจุด 2 เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมใจ๊ 2 เมตรวะนะครับ บางคนว่า เอ๊ะ มันจะเปลืองเทปน้ำปุ่งก้า ได้ซื้อนักก้าครับ แต่ผมใจ๊ระบบที่ว่า เวลาหื้อน้ำเนี่ยนะครับ ก็จะปุ่งทั่วถึงกันครับ แล้วเวลาเฮาเปิดปั๊มก็จะได้เปิดบ่เหมินนะครับ นี่ครับ ไอ้พอน้ำปุ่งนี่ครับ ตัวนี้หดเรียบร้อยแล้วนะครับ ชุ่มดีแล้วนะครับ นี่ครับ พอ 2 เมตร 2 เมตรเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมจะห่างกัน 2 เมตร 2 เมตรนะครับ นี่ครับ พอครับ นี่จากเส้นนี้นะครับ ไปทางหน้าปุ้นนะครับ จากเส้นนั่น เส้นนั่น เส้นนั่น เส้นนั่นนะครับ 2 เมตร 2 เมตรหมดนะครับ เวลาน้ำปุ่งก็จะปุ่งทั่วกันเลยครับ ถ้าเฮาใส่ห่าง ใส่ห่าง น้ำก็จะปุ่งบ่ทั่วกันนะครับ ตัวนี้ทั่วกันแน่นอนครับ พอครับ พ่อแม่พี่น้อง พอครับ นี่ครับ ทั่วถึงกันแน่นอนนะครับ ครับ พอหน้าตาเป็นจี้เลยนะครับ ก็เอ็มแหมอย่างนะครับ ที่เหตุผลที่ผมใจ๊ 2 เมตรนะครับ เวลาเฮาซื้อแป๊บประปามาอี้นะครับ อยู่แป๊บ PVC นะครับ แป๊บ PVC จะมีความยาวอยู่ 4 เมตรนะครับ 4 เมตร ผมก็จะมาตัดอยู่สองท่อนนะครับ ท่อนละ 195 เซนติเมตรนะครับ เพราะว่าแหม ทำไมถึงตัด 195 ครับ เพราะว่าหัวบานนั่นนะครับ แป๊บใหม่จะมีบานออกหนึ่งข้างนะครับ เพื่อต่อกันนะครับ ถ้า 195 เซนนี่ จะตัดหัวบานออกพอดีนะครับ 10 เซนนะครับ ก็จะได้แป๊บหน้าตาไปจี้เลยครับ บ่มีตี้ต่อนะครับ บ่มีตี้ต่อ เขาก็จะได้มาใส่ครับ สามทาง สี่ทางรถหกหุนจี้เลยนะครับ นี่เปิดเลยเนาะ
พอละ นี่เกินก่อนเปิดเลย
นี่ครับเปิดแล้วครับ จะเปิดอีก หนึ่งจุดนะครับ นั่นพอไหลปิดจุดปุ่นแล้วครับนี่ครับที่พอตะกี้นะครับ ไหลปิดเลยนะครับ นี่ครับนี่เปิดแล้วครับ นี่ครับเปิดไปแล้วนะครับ นี่พอ บอลวาล์วอยู่ในลักษณะเปิดนะครับ นี่ปิดครับ โอ้ถึงแป๊บน้ำนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ที่ซื้อมาก็ จะมีความยาวอยู่4 เมตรนะครับ แต่ผมตัด1 เมตร 95นะครับ จะได้หัวบานออกเลยนะครับ ผมก็จะได้ แบบนี้เลยนะครับ ติดตัดก็เอามาต่อ3 ทางหรือว่า4 ทางก็ได้นะครับแต่คนนี้ผมใจ4 ทางครับ บางคนก็จะใจ3 ทางนะครับนี่ครับออกแล้วครับ นี่ครับปุ่งสลังสลังนี้แล้วนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็น เทปน้ำพุ่ง6 หุน นะครับ แบบ3รูนะครับ พอลักษณะของปืนออกนะครับ ก็จะออก3หูนะครับนี่ครับผมไม่น้องคอครับหันมาครับ จะออกแบบ3รูเลยนะครับ นี่ นะครับปุ่งสลังสลังนะครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ครับ ตัวนี้ก็เปิดอยู่5 เส้นนะครับ นี่ความยาวก็ถึงปุ่นนะครับความยาวนี่ก็ประมาณ50 เมตรได้นะครับ ปูน5 เส้นนะครับ เพื่อพ่อแม่พี่น้องจะ เอาไปประยุกต์เอาไปใจครับ แปลงของพ่อแม่พี่น้องครับก็ใจวิธีนี้ได้นะครับ ทบทวนแหมกำนะครับทบทวนรายละเอียดแหมกำนะครับ ปั๊มของผมอยู่ที่สวนปุ่นนะครับห่างจากตีแปลงพริกนี่ประมาณ200 เมตรนะครับ ต่อเมนปั๊มผมใจ2 นิ้ว2 แรงนะครับ แล้วก็ท่อเมนนะครับนี่ท่อเมนมา2 นิ้วนะครับความห่างระหว่างเทปน้ำพุ่งแต่ละจุด2 เมตรนะครับ นี่ครับ2 เมตร2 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 เมตรไปเลยนะครับ ได้แป๊บใหม่มาก็ตัด1 เมตร 95ครับ จะได้ตัดตัวบาน ออกด้วยนะครับแล้วเราก็มาต่อเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดอีกนะครับก็จะได้2 เมตรพอดีครับ จะได้น้ำทั่วถึงกันนะครับ นี่ครับเราก็เปิดบอลวาล์วนี่ครับเปิดบอลวาล์วจีนะครับนี่พอครับ แล้วก็ไป ทำงานอย่างอื่นก็ได้นะครับ รอจุดนี่5 เซนนี่ชุ่มดีนะครับ ชุ่มดีเขาก็ไปเปิดให้ครับเปิด1 2 3 4 5นะครับ ตรงนี้มี10 เซนนะครับเปิดทีละ5 เส้น5 เส้นนะครับ พอเอาความชุ่มว่านะครับบางคนว่าเปิดกี่นาทีนะครับ มันบ่ใจเหตุผลที่ผมจะต้องมาตอบนะครับเพราะว่า เอาความจุ่มว่าครับ เอาเปิดเช้าเปิดเย็นนะครับ นี่ครับไปพอครับ อ้าวครับ นี่ครับนี่ก็เป็นแปลงพริกของผมนะครับ นะครับพ่อแม่พี่น้องครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับที่คอยติดตามคลิปของผมนะครับ จะได้ก็จะไปลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมจิ้มด้วยครับ ปะกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ